Shera เนี่ยเรามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในเอเชียในเรื่องของธุรกิจไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วก็วัสดุทดแทนไม้นะครับนอกจากที่เราจะมีอินโนเวชันไม่หยุดยั้งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็ยังพัฒนาคนพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในองค์กร Microsoft เนี่ยมีเครื่องมือมากมายที่เรานำมาใช้ในการทำให้การทำงานมันสะดวกมากขึ้น ตัว Microsoft Teams เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้เยอะมาก New Platform เลย นอกจากเรื่องของการ collaboration การแชท การคุย การแชร์หน้าจอเนี่ยมันสามารถ integrate กับพวก Power BI หรือว่าเครื่องมืออื่น ๆ ที่เราสามารถเอามาผูกเข้าร่วมกันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันทำให้การทำงานในทีมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยทีมก็ถูกเอาไปใช้ในการทำ teleconference ซึ่งพบว่ามันมี effective สูงมากเร็วมาก ก็คือกดคลิกจอยปุ๊บเริ่มประชุมได้ทันที แล้วก็ quality ของการสนทนาก็ดีมาก แล้วก็ใช้ bandwidth ที่โอเค ทั้งภาพและเสียงการแชร์ไฟล์ต่างๆ ก็มีประสิทธิภาพมาก ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการที่ต้องบินไปคุยกัน
ตั้งแต่ที่เราเอาโปรแกรม Power BI เข้ามาใช้ เราจะทราบเกี่ยวกับกระบวนการผลิตของเราทั้งโรงงาน แล้วก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกัน เราสามารถจะทราบทันทีได้เลยนะคะว่าปัญหาที่เกิดจากกระบวนการผลิตของเรามีอะไรบ้าง เช่น วันนี้เรามีแผนที่จะเดินไม้ประมาณ 200 ตัน แต่ว่า production เดินมาได้แค่ 150 ตัน เราก็จะไปดูว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นจากกระบวนการของเขา แล้วก็เข้าไปจัดการกระบวนการนั้นนะคะ ให้มันได้ผลผลิตตามแผนในทุกๆวันนะคะ
ในส่วนของ Customer Service Logistics เนี่ยหลังจากนำMicrosoft Office 365 มาใช้ก็ CSR สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ฟังก์ชันที่ค่อนข้างครบ ในส่วนของ Windows Hello สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย Windows Hello มันก็จะสแกนหน้าเรา ถ้าไม่ใช่เจ้าของเครื่องก็ไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าเครื่องเราได้ ไม่ว่าจะเป็น SharePoint ที่เราสามารถแชร์ข้อมูลไม่ใช่แค่แผนก Customer Service เท่านั้น เรายังสามารถแชร์ข้อมูลเนี่ยกับทางโรงงานนาบอนกับโรงงานที่นครปฐมได้ เรื่อง Microsoft Booking เนี่ยช่วยในเรื่องของการจองสินค้าล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเจอปัญหาที่ว่าลูกค้ามารับสินค้า แต่ว่ารอสินค้านาน แต่ว่าตั้งแต่มี Microsoft Booking มาเนี่ยคือเราสามารถที่จะดูข้อมูลได้เลย ทางทีมอื่นสามารถเห็นข้อมูลได้ real time เลย ทางทีมก็เลยเราใช้โปรแกรมตัวนี้เป็นการช่วยในการระบุวันและเวลาเพื่อให้ทีมโลจิสติกทีมอื่นที่รับไม้ต่อจากเราค่ะ สามารถไปบริหารจัดการได้ สามารถที่จะวางแผนได้ล่วงหน้ามากขึ้น และก็แม่นยำมากขึ้น
คือ Customer Service เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของการให้บริการที่Sheraนะครับ จากที่แต่เดิมเนี่ยเวลาที่ลูกค้ามีปัญหาต้องการจะเคลมคุณภาพ ต้องมีการติดต่อเข้ามาผ่านทาง call center ซึ่งก็จะไม่ได้ operate 24/7 พอมีตัวแชทบอทเข้ามาเนี่ยทำให้การเคลมสามารถแจ้งได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการเคลมจนถึงการปิดเคสของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็พบว่าสั้นลงไปกว่า 10%ทำให้เราพบว่าลูกค้าติดต่อกับเราขึ้นมามากขึ้นกว่าแต่ก่อนผ่านช่องทางที่เป็นดิจิทัลต่างๆ สามารถสร้าง Product หรือว่าสร้างประสบการณ์ที่ดีๆ ให้กับ ลูกค้า แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีๆ ให้กับพนักงานของเรา ให้เรามุ่งมั่น แล้วก็แข่งขันต่อไปในอนาคต แล้วก็ตลาดโลกได้เป็นอย่างดี